บอกเลยว่าทีมผมเนี่ยมีโอกาสชนะสูงอยู่แล้วนะครับและหลังจากที่เราได้บูส์พลังจากแบรนด์สุก,กัดสกัดนะบอกเลยว่าผมมีแรงฮึบเพื่อที่ผมจะได้นําเงินนะครับจํานวน1 0 0 0 0แบาทนะครับไปมอบให้กับมูลนิธิสีบนะครับสะานทเ่อที่ผมเลือกไว้แล้วผมจะฮึบเป็นหนึ่งที่สุดครับ อุูยอะไรวะเนี่ยอุูยอะไรวะเนี่ยโอ้โหนัทนนทเห็นครั้งแรกถึงคัดตกใจเลยละครับหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหนีหนีหายเห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ้ย เกมนี้นะครับนอกจากความจําดีแล้วต้องฮึบเพื่อเอาชนะความกลัวให้ได้นะครับอ้าวสไลด์ตัวลงมาแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะนนทฮึบท่องจดเอาไว้ก่อนนะอ้อ้ยโอ้ยน้ำน้ำโอ้ยโอ้ยเห็นหีบเห็นหีบเห็นเห็นอะไรวะเห็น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 เอะวะใจเย็นวะเมื่อกี้ซ้อมครับตอนนี้ได้เวลาพูดจริงแล้วนะนอนเห็นหีบหนีมากมายยกหีบหนีเห็นหีบยก หีบหนีเห็นห uh, ีบมากมายหนีบกันมากมีเ่อเห็นหีบมากมากหนีหมดครับผม <c oughs> <c oughs> หลังจากที่ผมบูทพลังด้วยแบบซุปไก่สกัดไปแล้วนะครับ <c oughs> ตอนนี้ผมรู้สึกว่าหัวของผมเนี่ยแล่นมากเลยเอาอะไรมาให้ผมจำเนี่ยผมจำได้หมด โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนที่แบบจำอะไรได้ง่ายอยู่แล้วยิ่งดื่มก็ไปเนี่ยรู้สึกว่าหัวแล่นก,กว่าเดิมโอ้โห <c oughs> หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหนีหนีหายเห็นหนีหีบหนีหนีกันมากมายขนาดพูดอย่างนี้ไม่ได้เลย <c oughs> เห็นหีบหายหลายหีบหนีหนีเอ่ย หีบมากมีหมีหีบตอนนี้เครื่องเล่นพร้อมแล้วลุยเลยจำอะไรไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลยหีบมาียกหีบหนีหีบมากมีไไมยกหีบหีบหนีหายหีบมากมายยกหีบหนีห มาใจเย็นมีเวลามีเวลาหีบจะหายหีบจะมากจะไม่หีบจะหีบจะหนียกจะหนีหีบหีบหนีไปไหนมิวน่าจะจําได้ครับเห็นพูดมาตลอดทางเลยนะครับแม่ผมสารภาพตรงๆเลยผมจําแค่บรรทัดแรกมาบรรทัดแรกเอาก็มาหีบมากมายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหนีหนีหายหีบหนีหนีหีบหีบหนีหาย หิบหายหนีหิบหนีหนีหิบหนีหมดนะจั้งหมดเดี๋ยวพี่โอเคหมดครับไปไปรอข้างบนเรียบร้อยครบแล้วตอนนี้ครบทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องมานับจํานวนคํากันนะครับว่าใครที่จะสามารถจําจํานวนคําได้มากที่สุดครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน